เย็นๆค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน เพราะว่าข้างล่างมัน
รอนี่
เป็นชั้นๆอยู่ต้องค่อยๆลงใจเย็นใจเย็นตั้มใจเย็น
ทีละคนเดี๋ยวก่อน มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ห้ามไปทางโน้น รอดูนกก่อน
ลงไปทางเดียวกันตั้ม
จ้าต้องโอ้ไม่ค่อยแรง
มา
มาสำรวจป่า
มาเร็ว
อึ๊บ
โอ้หนูอยากกินได้ต่ออ่ะ
มา
โอ้ย นี่เนาะ ครูก่อน เราจะไปสำรวจ
รอก่อนรอก่อนใจเย็น
รอ
อย่าเพิ่งดันเพื่อนนะ
ไปรอข้างล่างลงมาดีๆ
ใจเย็นรอดิวไปข้างหลังนู่นเขาเข้า ข้าวใจเย็นข้าว
อย่าวิ่งนะจะชนเหล็กนะ
ตกใจ
หยุดไปหยุดรอ
รอคิว
ใจเย็นรอคิวก่อน
ต่อแถว
หยุดรอตรงนั้นแหละมา
ต่อแถว ต่อแถว
ใจเย็นค่ะไปทีละคนไปได้ทีละคน
เด็กๆต้องรอคิว เราจะได้เที่ยวมา พวกที่ใส่รองเท้าไม่ถูกข้างเนี่ยมันจะลงไปหยุดหยุดอย่าวิ่งเลยเถิด แล้วเสื้อทำไม
รอก่อน รอก่อน
stop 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 รอ
น้อยอยู่ห้องนี้
แล้วรีบมาทำไมแล้วมันใส่แต่ละคู่เลย
โอ้ฮานี่คืออะไร
ต้นยางพาราลูกถ้วยใส่ยางพารา
ใช่ทำไมมึงไม่ออกมาสักที
เขายังไม่ได้กรีดเลย
เขาหยุดกรีด
ทำไมลบไปไหนไปไหนหมดไปไหนนะ
ใจเย็นก็เสียงดังไง
หายหมดเลย
ปิดประตู
จะบอกว่ามาตายอ่ะ
ปิดประตู
กลัวผู้บุกรุก ว้าย
เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลย
นั่นแหละคือการระวังภัยของนก
น่าจะอยู่บ้านน้องแขม
นุ่นได้ยินเสียงฝั่งนู้นละ
คุณพ่อ
ก็น่าจะอยู่บ้านน้องแคมป์เลยหรอ
ที่ดูได้ยินนกไหม
นั่นบินอยู่นั่น
โอ้ยเห็นอยู่ โอ้โห
<laughs> บินหนีหมด
อยู่นู่นอยู่นู่น
เสียงดัง
ใจเย็น
ค่อยๆดู
เห็นอยู่
ต้องอยู่เงียบๆลูกมันถึงจะมา
อย่า
ค่อยๆดู
ไหมย่อง
บินไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ยเคยฟังไหม Walking in the forest อ่ะ
ที่ไหน ไปไหนแล้ว
ฮะ one step two step three step เดินป่าเขาเดินกันยังไงย่อง
ไปไหนแล้ว
ไปไหนไกลไม่ได้ อดดูแน่เลยครูว่าคงไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอก หยุด stop
<laughs> ได้ยินเสียงเดินเด็กๆไง
คอยซุ่มดูนก
แซมเขานั่งกันหมดละ
อย่าเสียงน้อยนะ เยี่ยมนกมันก็จะมานั่งลง สียิ่งแดงอยู่ ไหน มีอีกไหม
ตรงนู้นน่ะมันเป็นป่า
เมื่อกี้เห็นนกอีแซวมดเหรอมานี่มานี่มดนั่นน่ะมานี่ออกมา
ตรงนู้นน่ะมันเป็นป่ามันก็จะอยู่ตรงนู้นแหละ
ออกมานี่ ตามออกมานี่อินเตอร์ โอ้ย ตัวนึงนู่นนู่นนู่น
ไหน
นกอีแซวนู่นต้นไม้ต้นนั้นน่ะเห็นไหมน่ะมองไปน่ะหางยาวเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยนกแซวอีแซวหางบ่วง
โอ้โหสีดำเหรอหางห่วง
ใช่สีดำ
เสียงอยู่ชื่ออะไรอ่ะครู
นกอีแซวหางบ่วง
น่าจะเป็นนกเหมือนที่เราดูหรือเปล่า
เงียบนั่นไงนั่นไงนั่นไงสีดำๆน่ะหางยาวๆอ่ะ
ไหน
มองไปที่ต้นไม้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เสียงเบาๆ เสียงเบาๆ
นั่นเลยสีดำดำ มันเอาเสียงดู
เห็นไหมใครเห็นอีก นั่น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 กำลังจะกระพือปีกบินครูสาวเห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
ยัง
ยาเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนู่น
หางยาวเลยนะ
เราก็ขยับมา
หางยาว
เอาไหนทิก ยังอยู่ยังอยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่ นั่นไปแล้ว บินไปแล้วไง ก็เสียงดังเนาะบอกให้ย่อง <laughs> จอบนั่งลงจอบนั่นนั่นบินอยู่นั่นเห็นละ บินอยู่นั่นน่ะ มันบินกลับไปกลับมาอยู่
แกมาอยู่นู่นน่ะ มันทำอะไรอยู่
ตรงนี้เป็นป่าเยอะ
นู่นได้ยินเสียงอยู่ฝั่งนู้น
ฟัง
ดาวแม่
โอ้ตรงนี้มีน